ตาแซ่บบ่พี่น้องแดงจึ่งครึ่งพู้น แจ่วมาแหมพี่นาง หั่นดังงัวหนังงัวพี่น้อง ต้มขูดออกดีๆต้ม งัวเดะนี่บ่แม่นควายนี่ หนังงัว อันนี้ก็หูดัง ชำแหละบาดนี้ เลาะอันนี้ออกไว้ให้คุณเห็ด มาเด้อมากินดังแว้งัวนำกัน ดังแว้งัวนำกันพี่น้อง ต้มเปื่อยแล้วเด้อนี่ดิ ซุมนี่สิมันหยาบเด้แต่ว่าต้มเปื่อยแล้ว อันนี้ก็คางแว้มันนี่ เราก็เลาะ อันเราเผาไฟออก โอ้นักร้องมาแต่ไสน้อพู้น
จ่อ
พู้นน่ะ หอมหอมห่วยๆหอมห่วยๆ
แต่แซ่บเนาะ
ยำแหม
มันเห็ดตอนนี้ แม่น
แม่เจ้ามักจั่งซี้ตั่ว
แจ่วขมแบบ
เฮ็ดขึ้นทะแม่บัดนี้แจ่วพี่น้องเอ๋ยไปจุแจ่วโลดล่ะนี่ดังแว้นี่ดังอีหลีเดะนี่ ดังงัว ต้มเปื่อยแล้ว หนังก็เปื่อยแล้วเดะนี่หนังนี่ แกงใส่ขี้เหล็กก็ได้ เลาะดำๆมันออกอันเราเผาไฟมันก็ดำเห็นบ่ เลาะดำๆออกแล้วก็ แดงจึ่งครึ่งแล้วบัดนี้เนื้อ แล้วตั่วบัดนี้ หูดัง ดัง อันนี้ดาก ตาแซ่บบ่พี่น้อง แดงจึ่งขึ่งพู้น แจ่วมาแหมพี่นาง มันดำๆ จั่งซี้ เฮาก็เลาะออก นี่หม่องถืกไฟนี่เลาะออก มันก็สิแดงจึ่งขึ่งจั่งซี้ ตัวนี้เป็นคางมันตรงนี้เนาะ ตรงนี้งัว พู้นน่ะ มา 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 เฮ็ดแจ่วขมมานำเด้อพี่น้อง เฮ็ดเผ็ดๆ ผักอีเลิศมาห่อบัดนี้ หาผักอีเลิศมานำ เห็นบ่ เฮาก็เลาะออก เลาะออกก็แดงจึ่งขึ่ง พู้นน่ะ คางเผา คางเผา ต้มให้มันนุบ นุบ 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 อยากกินแบบเต็มปากเต็มปาก คำใหญ่ๆ อันนี้หนังมัน หั่นอยู่บ่หนังนี่ หนังบ่หั่น หั่นบ่ หนังบ่แปรรูป แล้วแล้วสิไปจุแจ่วกันเด้อบาดนี้ ไปเฮานำไปจุนำกัน เพราะมันเหนียว
บ่แม่น ต้องไปถามงานนี้
ไปถาม
เขาอยากกิน
มา มา บาดที่นี่พี่น้อง ห่อแล้วบาดที่นี่ กับแจ่วขมดังเวอร์
เป็นบ้านที่หนึ่งแล้ว 200
แจ่วขมพี่น้อง แจ่วขม
ธนาคาร
ห่อผักอีเลิศ
ตรงนั้นอะไรท่านประธาน เขาเฮ็ด บ้านหนองซื้อกินเฮ็ดเนาะแม่
บ้านโคก ตำบลหนอง
เข้าท่า เข้าท่า ใส่หอมหัวลงไป ตักแจ่วฮาดลงไป
พ่อใหญ่วัดตัวอยู่นั่น
มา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 แซ่บๆนำกันบัดนี้
อยู่ไส อิหยังตื่นละบัดนี้
ฝาก เป็นได้น้องเวอร์กับแจ่วขม
สาวบ่อยู่เนาะก็นอนพู้นละเบี้ยมัน
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องรสคนกาฬอีสานพาม่วน